นิทานเรื่องไลลาแม่มดน้อยตอนคุณนายเคธี่นักเล่านิทานประจำบ้าน นะคฤหาสน์หลังน้อย ในหุบเขาอิสตันวูดอันแสนอบอุ่น ไลลาแม่มดน้อยผู้น่ารักอาศัยอยู่กับวิลโลแม่มดสาวสุดสวยผู้เป็นแม่
เพิ่งไปช้อปปิ้งที่ตลาดลาปัสมา บูได้ไม้เท้ามาใหม่สวยจังเลยถูกใจ อันนี้ก็ไม้กายสิทธิ์อยากจะต้องลองเล่นดูสักหน่อยละกำลังถือของใหม่
วิลโลเธอมีอาชีพเป็นคุณครูสอนวิชาเวทมนต์ศาสตร์ให้กับเด็กประถม
ไลลาใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อของที่ตลาดลาปัสนะ
จริงๆนะคะแม่หนูอยากไปหนูอยากได้หนังสือใหม่
ใกล้ๆจะไปเดี๋ยวแม่จะบอกนะ ตอนนี้แม่ขอไปเตรียมมื้อเย็นก่อน ไลลา เย็นนี้เรามีซุปฟักทองนะคะ แล้วแม่ก็มีฟรุตเค้กเตรียมไว้ด้วยจ้า เสร็จแล้วน่าอร่อยไหม
เยี่ยมไปเลยค่ะคุณแม่ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
แค่หนูกับคุณนายเคที่ไม่วิ่งไล่จับกันในครัว ก็ช่วยแม่แล้วค่ะ
<laughs> อ้าวซะงั้นคุณนายเคที่เราไปเล่นที่อื่นกันเถอะแม่คะ หนูขอออกไปเล่นข้างนอกกับคุณนายเคที่นะคะ
อย่าไปไกลนะลูก ไปเถอะ
แนะนำตัวนะคะ คุณนายเคที่เป็นแมวกายสิทธิ์ประจำตัวของไลลา แปลงร่างได้ทุกค่ำคืนเธอชอบเล่านิทานให้หนูฟัง และเธอก็เป็นบอดี้การ์ดประจำตัวหนูไม่ว่าหนูจะไปที่ไหน เธอจะรู้ว่าหนูอยู่ที่ไหนตลอดเวลา คุณนายเคที่ วันนี้เราไปวิ่งเล่นที่ป่าดาร์กวูดกันเถอะ
อะไรนะไลลา เธอจะไปที่นั่นทำไม ที่นั่นทั้งมืดทั้งน่ากลัว
ไม่รู้สินะ มันเหมือนมีเสียงกระซิบเรียกฉันอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีความลับอะไรอยู่ในนั้นแน่ๆ ฉันรู้สึกว่าแค่เพียงฉันวิ่งผ่านฉันก็มีความสุขแล้ว และก็เหมือนมีพลังเพิ่มขึ้นด้วย และมันก็เป็นทางลัดที่จะไปทะเลสาบคริสตัลเลคด้วย เอาไว้ให้ฉันโตอีกสักหน่อย เราจะมาหาความลับในป่าดาร์กวูดกันเถอะคุณนายเคที่
ได้สิ แต่เธอต้องโตขึ้นกว่านี้ก่อนนะ
เริ่มหิวแล้วล่ะ เรากลับบ้านกันก่อนเถอะ ใกล้มื้อค่ำแล้ว
อะไรกัน ฉันนึกว่าเธอจะกระโดดน้ำสักตูมแล้วค่อยกลับบ้าน
กลับมากันแล้วเหรอ มื้อเย็นพร้อมแล้วเรามาทานข้าวกันเถอะ
น่าอร่อยจังเลย หนูทานเลยนะคะ ฟุตเค้กอยู่ที่ไหน หนูอยากทาน
ไลลา ลูกเตรียมอาบน้ำเข้านอนได้แล้วนะ เริ่มดึกแล้ว
ค่ะแม่
วิลโล ไลลามีอาการแปลกๆ เมื่อเข้าป่าดาร์กวูด
ใช่จ้ะ ฉันพอจะรู้ พวกแม่มดมักจะมีของวิเศษประจำตัวที่จะต้องตามหา ฉันคิดว่านั่นคงจะเป็นของวิเศษที่เรียกหาไลลา
คุณนายเคที่ ฉันอยากเห็นเธอแปลงร่างจังเลย เธอแปลงร่างให้ฉันดูหน่อยได้ไหม อยากเห็น รอดูเลยนะเนี่ย
แล้วฉันจะแปลงร่างให้เธอดู ฉันจะแปลงเป็นสิงโตแล้วนะ
คุณนายเคที่สามารถแปลงร่างได้หลายรูปแบบ เธอสามารถแปลงเป็นคนได้ แปลงเป็นสัตว์ได้ แปลงเป็นอะไรก็ได้ เธอมีเวทมนต์เป็นของตัวเอง ด้วยพรสวรรค์ ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มด เธอจึงมีความพิเศษโดดเด่นเป็นของตัวเอง รวมทั้งของแม่มดคนอื่นๆด้วย ก็จะมีสัตว์วิเศษประจำตัวเหมือนกัน นั่นคุณนายเคที่แปลงร่างเป็นสิงโตน้อย ท่ามกลางแสงจันทร์สีเลือด อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเข้าใจผิด สามารถแปลงร่างได้ตลอดเวลาและไม่จำกัดจำนวนค่ะ
ไลลา ฉันแปลงร่างเป็นสิงโตแล้วนี่ไง น่ารักไหมล่ะ
มามา มาให้ฉันกอดสักหน่อย เธอเตรียมนิทานที่จะเล่าให้ฉันฟังไว้หรือยัง ฉันอยากฟังแล้ว
ไหนไหนคุณนายเคที่ มาให้แม่กอดด้วยคนอ๋อวันนี้แปลงร่างเป็นสิงโต กุดไนท์จ้า ไปนอนกันได้แล้ว
คุณนายเคที่ คืนนี้เธอจะเล่านิทานเรื่องอะไรให้ฉันฟัง
เด็กเลี้ยงแกะดีไหมอ้อหรือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เอ๊ะหรือว่าสโนไวท์
คุณนายเคที่ที่พูดมาทั้งหมด เธอเล่าให้ฉันฟังหมดไปแล้วหลายรอบแล้วด้วย มีเรื่องใหม่ๆไหมเริ่มจะงอนแล้วนะ
พินอคคิโอ mermaid เป็นไง เอ๊ะมานอนนับแกะกันเถอะ อ้าวหลับไปแล้วเหรอ